สวัสดีวันศุกร์นะคะ ฝนตกพรำๆค่ะตอนนี้ เมื่อกี้เพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บผักค่ะ ผักที่เราจะเก็บในวันนี้ก็คือผักสลัดนะคะ คะน้าสวีเดนหรือรับส์ของเราก็ออกดอกแล้วนะคะ ดอกกำลังบานนิดๆค่ะ ก็ถอนกินไปเยอะแล้วนะคะ เหลืออยู่ไม่กี่ต้นค่ะ เอาไว้ เอาไว้ชมดอก แล้วก็กินด้วยนะคะ แล้วก็มีผักสลัด แล้วก็มีเคลไดโนค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บสลัดนะคะ เนื่องจากว่าสลัดของเราตัวเต็มที่สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปสักสองหัวเนาะ หัวไหนดีเอ่ย เดี๋ยวเราจะเอาหัวที่มันใกล้ๆต้นเคลไดโนเนาะ จะได้เคลียร์พื้นที่ให้เคลไดโนเขาโตนะคะ อันนี้ก็คือเคลไดโนนะคะ เอาหัวนี้ไหม หัวนี้เนาะ นี่ค่ะ หนึ่งหัว ก็จะเป็นรูโบเลยค่ะนี่เห็นไหม เราก็กลบไว้ กลบไว้ กลบไว้ หัวริมก็ได้ค่ะ หัวริมก็ได้ ตรงนี้มันกระจุกกันสามต้นมั้ง หัวนี้ไหม มันอัดกันอะ มันอัดกันเยอะมากเลย เอาหัวนี้ก็ได้ โอ้โห คือว่า รากมันแน่นมากเลย หักมาเลยดีไหม เพราะว่าไม่งั้นอะเราจะเอาดินออกมาเลยนะเนี่ย หักมาเลยก็ได้ โอ้โห คือเราได้ดินขึ้นมาเยอะมากอะ นี่ค่ะ เราพยายามไม่เอาดินขึ้นมาเยอะนะ นี่ ดินขึ้นมาด้วย ใหญ่มากเลย นี่ค่ะ ใหญ่มาก สามหัวค่ะ สามหัวใหญ่ๆ ปิดไว้ค่ะ ปิดไว้ เรียบร้อยค่ะ ฝนหนักขึ้นทุกทีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านไปล้างผักกันค่ะ สามต้นงามๆค่ะ โอ้โห นี่ ใหญ่มาก กอนี้ใหญ่มาก กอเดียวกินได้ทั้งบ้านอ่ะ ไปค่ะ เข้าบ้านล้างผัก ผักสลัดแบบนี้เรากินสดนะคะ กินเล่นๆ หรือว่ากินกับกับข้าว กินกับแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Har du sett?
Oh, häftigt.
อืม ล้างด้วยน้ำอุ่นนะคะ เพราะว่าน้ำสวีเดนเย็นมากค่ะ ผักไม่ชอบ ล้างแล้วผักเขาก็จะเหี่ยวนะคะ เฉา ภูมิใจนำเสนอ สลัดต้นเดียวค่ะ เห็นไหม ต้นเดียวแล้วดูต้นของมันใหญ่ใหญ่อะ ต้นเดียวกินได้ทั้งบ้านค่ะลูกนี้ แล้วก็ฉีกออกมาทีละ ทีละดอก เอยทีละใบ มาล้างให้ละเอียดนะคะ ล้างเอาดินออกเนาะ จริงๆผักสะอาดมากนะคะ เราล้างเอาดินออกเฉยๆ ไม่มีสารปนเปื้อน ไร้สารนะคะ ใส่ปุ๋ยขี้วัว ขี้ไก่ แล้วก็น้ำหมักตำแยนะคะ น้ำหมักตำแยเป็นน้ำหมักหรือว่าปุ๋ยธรรมชาติที่คนสวีเดนรู้จักกันดีนะคะ เพราะว่ามันเป็น ปุ๋ยที่ฟรีนะนั่นเองนะคะ ทำเองค่ะ ใครขยันก็ได้ฟรีๆนะคะ เราก็แค่ไปเก็บตำแยมาแล้วก็เอามาผสมกับน้ำแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ให้มันเน่า ให้มันเน่าอะนะคะ พอมันเน่ามันก็จะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะ เต็มไปด้วยธาตุไนโตรเจนเรียบร้อยค่ะ สลัดของเราก็สะอาดพร้อมรับประทานนะคะ
Regnar ute eller?
อ๋อ
Jävlar regnar det.